สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องชมพู่ครับพี่น้อง FC เด็กมีเซนส์เนาะครับเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ไปขายขนมว่าซั่นครับ ไปขายขนมให้ผู้เฒ่าครับนั่งอยู่หิมห้วย หิมห้วยริมแม่น้ำล่ะครับ FC ผู้เฒ่านั่งอยู่ริมแม่น้ำครับ แล้วก็ซื้อขนมซอยอุดหนุนขนมกับน้องชมพู่ครับ หรือว่าเพิ่นสิบอกเลขบ่เนาะครับเนาะ3ตัวเด็ดๆงวดวันที่16นี่สิเป็นตัวใดครับมาติดตามตัวเลขกับน้องชมพู่ครับสวัสดีครับน้องชมพู่สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ น้องชัมพู่สวัสดีค่ะ
บ ตามด่วนน้องชมพู่งวดวันที่16เนาะน้องชมพู่ฝันแนวไหนครับน้องชมพู่
จ้ะ หนูฝันว่าหนูปั่นรถจักรยานไปขายของจ้ะ
ไปขายของ
จ้ะ
ครับขายหยังล่ะครับ
ขายขนมจ้ะ
โอ้ขายขนม
แต่ช่วงนี้บ่ได้ไป
ครับ
ฝนตก
ฝนตกบ่ได้ไป
จ้ะ
ในความจริงก็ปั่นเคยปั่นไปขายอีหลี
เคยจ้ะ
ครับผมอ้าวดีหลายดีแล้วเก่งเนาะปั่นจักรยานไปขายขนมซอยแม่เนาะ ครับ
หนูปั่นแล้วหนูปั่นอยู่ดีๆหนูก็ฝันว่าหนูไปหม้องห้องน้ำหนูปั่นไปขายให้คนนั่งอยู่ห้องน้ำจ้ะ
ห้องน้ำ อยู่ห้วย
อยู่หม้องห้วยๆค่ะ
ริมห้วย
ค่ะ
ขายให้ผู้เฒ่าบ่ครับหรือขายให้ไผ
เห็นเป็นผู้เฒ่า
โอ้ครับ
แล้วเพิ่นสิเอาไปขายของบัดทีนี้ย่างเอาไปให้เพิ่นเพิ่นก็บอกให้โดดลงไป ไปเอาอันนั้นให้เพิ่นไปจับปลาให้เพิ่นจ้ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกเลขจ้ะเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ซื้อ ถุงหนึ่ง20 บาทจ้ะ
โอ้เพิ่นซื้อขนมซอย20บาท
จ้ะ
20บาท อืม เพิ่นซื้อขนมซอย20บาท
จ้ะ
ครับ จั่งใดอีกครับบัด
ก็แค่นี้จ้ะ
แค่นี้โอ้ยก็สิเป็น20แล้วซั้น
<laughs>
ปลาจับได้บ่ล่ะครับ
ปลาจับบ่ได้จ้ะจับบ่เป็น
โอ้ โอ้จับบ่เป็น
จ้ะ
อืม อ้าวพี่น้อง
พ่อผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าจ้ะ ผู้เฒ่าคือจั่งปู่ม่วนจ้ะ
อืม
อายุเหมือนส่ำปู่ม่วน
อายุเท่าใดครับปู่ม่วน
ปู่ม่วนอายุ
60 กว่า
60 กว่าค่ะ
อ้าวมาพี่ครับมาพี่ครับเชิญแม่เข้ามาแหน่
<laughs> 60 กว่า
อา จัง สวัสดีครับน้องเปิ้ลสวัสดีครับ
จ้า
นี่ จังมาถามนำกันเลยเดี๋ยวปรับกล้องกันจักหน่อย
อายุ60 กว่าเหรอ
เออ60 กว่าแม่บ่รู้ว่าปู่ม่วน
พ่อใหญ่หยังก่อนนะ
ปู่ม่วน
ปู่ม่วน
ปู่ม่วนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ
ค่ะ
อยู่มีจ้ะ
โอ้เพิ่นจักปี
พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นน่ะก็60 กว่าหนูบ่มั่นใจค่ะว่าแอม
โอ้บ่มั่นใจ
เออ
หน้าคล้ายๆปู่
60 หรือ 70
คล้ายๆตาเฒ่าจ้ะ
น่าค่ะตาเฒ่าเพิ่นเสีย้แล้วนะ
โอ
อืม
ตอนตาเฒ่าเพิ่นเสีย81
อืม
ปี
แต่ปู่ม่วนนี่ยังอยู่อยู่
ยังอยู่อยู่ค่ะ
อ้าวแต่ขายขนมให้เพิ่นเพิ่นซื้อ20บาทบ่ครับ
จ้ะเพิ่นซื้อแค่20
อืม20บาท นะบ่เป็นหยังครับก็เป็น20นี่ล่ะ
อืม
น้องเปิ้นฝันจั่งใดก่อนนะครับ
ฝันไอ้ว่ามีชายแปลกหน้าขี่รถมาล้มใส่เรือนน่ะ
ฮะฮะ ผู้ชายแปลกหน้าขี่รถมาล้มใส่ในบ้าน
ค่ะใต้ตารางเรือนน่ะ
อืม ใต้ตารางเรือนเอาเว้าสู่ FC ฟังใหม่แหน่บัดห่าเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่
ไอ้ ฝันว่าชายแปลกหน้าขี่รถมาใต้ล้มตายใต้ตารางเรือนน่ะ
อืมล้มตุย
บ้านเลขที่เพิ่นก็69ค่ะแต่ว่า
บ้านหลังนี้เนาะ
ค่ะป้ายทะเบียนรถเพิ่นที่ขับมาเสียชีวิตก็506ค่ะแม่แอม
506
ค่ะ
เขียนลงนะครับคือผู้ชายแปลกหน้าขับรถมาบ้าน
ค่ะ
อืม มาล้มใส่ครับ FC ทะเบียนรถ506บ้านเลขที่69บ่ครับ
ค่ะ
อืม อ้าว จั่งใดอีกครับมาล้มใส่ได้จั่งใดอีก
มาล้มหนูก็ปลุกไว้ไอ้อ้ายๆลุกๆๆๆเพิ่นก็แบบบ่ เอาไอ้มือปิดไอ้ใส่จมูกเพิ่นก็บ่หายใจแล้ว
อืม บ่หายใจเลยเช็กเบิ่งแล้ว
ค่ะ <chuckles>
<laughs>
แม่ก็ตื่นก่อนเพราะว่าชมพู่เพิ่นเล่นโทรศัพท์นะ
โอ้อันพ่อเปิ้นไปไสพ่อไปไส
<chuckles> พ่อไปทำงานจ้ะ
โอ้พ่อไปทำงานโอ้บ่ได้คลิปเพิ่นเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เลาหยุดมื้อวันจันทร์น่ะ
คนโสดเพิ่น
หยุดทุกวันจันทร์น่ะ
FC เพิ่นถามหาเพิ่นอยู่อู้แน่
คนโสด
<chuckles>
อืม น้องชมพู่เลข3ตัวตัวไหนงวดนี้
เลขสามสามอย่าง
3 ตัว
สามตัวสิว่าหนึ่งหนึ่งอะไร
สามตัว
เออแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวไหน
โอ้1010
010 ห่วย
อย่างที่แม่บอก010ที่หนูบอกแม่
ที่หนูบอกแม่ว่าไอ้ที่คนตายเนี่ยที่ว่าตายผู้หนึ่งตายก็เป็นศูนย์น่ะ
ที่หนู ที่หนูเมื่อร้อยเมื่อคืนน่ะนะ
อายุหนูก็10ขวบหนูว่า
เออ
หนูก็แปลไปใส่010ไง
โอ้แม่แป้หายไปวะ
เออ ก็หนูแปลเองไง
เอา
หนูว่าหนู10ขวบตายก็เป็นศูนย์หนูว่า
ศูนย์ใต้
ละเมอบ่เมื่อคืนนี่
ศูนย์
<chuckles>
บ่
เออเพิ่นฮ้องละเมอ010แต่เพิ่นละเมออิหยังของเพิ่น
โอ้โอ้ละเมอเป็น010
<laughs> ปลุกว่าซั่น
อืม อ่ะถือนะ
<chuckles> เพิ่นก็บ่สบายนำเนาะมื้อคืน
โอ้บ่สบายนำครับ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 
เออ มันปลุกให้เขา
น้องเปิ้ลกับน้องชมพู่สองแม่ลูกครับพี่น้อง FC มื้อนี้บ่เจอพ่อพ่อไปเฮ็ดงาน
อืม อืม
ผู้เฒ่า ซื้อขนมนำ20 บาทครับแล้วก็เลขน้องเปิ้ลครับฝันเห็นผู้ชายแปลกหน้าขับรถมอเตอร์ไซค์มาเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านครับ ทะเบียนรถนั่นก็คือ506ครับบ้านเลขที่ของน้องเปิ้ลก็คือ6969น้องชมพู่ละเมอเมื่อคืนนี่ พูดออกมาเลยบ่ครับ
จ้ะ
เป็นเลข 010 ครับ เอ้า ตัดเลนเนาะ กดไลค์ กดแชร์ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ